สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีข่าวดารามาฝากนะครับ สำหรับเบียร์เดอะวอยซ์ยิ่งโตก็ยิ่งสวยและทวีความ sexy ขึ้นจริงๆสำหรับสาวเสียงดีขวัญใจหนุ่มๆเบียร์ภัทรนันท์อัตตอมงคลและถึงจะเห็นเบียร์ออกมาโพสต์รูป sexy โชว์อยู่บ่อยๆแต่ก็ไม่เคยทำให้หนุ่มๆเบื่อเลยจริงๆอย่างทริปล่าสุดที่เบียร์เดอะวอยซ์เช็คอินไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลพัทยากับเพื่อนและโพสต์รูปใส่บิกินี่โชว์รูปร่างสุดเป๊ะอกเป็นอกเอวเป็นเอวเรียกว่าถูกใจหนุ่มๆมากและงานนี้ไม่ได้มีแต่รูปเพราะน้องเบียร์ปล่อยคลิปเต้นมาด้วย แถมยังลงหลายคลิปเรียกว่าทำเอาหนุ่มๆแทบลืมมองวิวไปเลยจริงๆแถมดูวนกันไปหลายรอบถึงแม้เบียร์จะบอกว่าหลายเทคแต่จะลงกี่เทคก็ได้แฟนๆชาวเน็ตบอกไม่ติดเลยจะน้องเบียร์